ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 ระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ด้วยความยินดียิ่งครับ รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 นายโยธิน อุ่นคำ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตระการพืชผล สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติส่วนตัวนายโยธิน อุ่นคำ เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 31 ปีบริบูรณ์ ประวัติการศึกษาจบการศึกษาปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกพลศึกษา จากสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตศรีสะเกษ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลบ้านแดง ตั้งอยู่ภายในบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง เลขที่ 144 หมู่ 1 บ้านแดง ตำบลบ้านแดง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กศน.ตำบลบ้านแดง มีการรายงานผลดำเนินงานในระบบ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล กศน.ตำบลบ้านแดง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านแดง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 62 คน แบ่งเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 26 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 35 คน กศน.ตำบลบ้านแดง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการสอนและบันทึกหลังสอน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการระดับชาติ NNET และ EXM กศน.ตำบลบ้านแดง มีจำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบจำนวน 5 คนแบ่งเป็น 2 ระดับดังนี้ มัธยมศึกษาตอนต้น 3 คนเข้าสอบ 3 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 2 คนเข้าสอบ 2 คน รวมทั้งหมด 5 คนเข้าสอบ 5 คน คิดเป็น 100% มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านแดง มีจำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียนจำนวน 5 คน จบตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน 5 คน คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลบ้านแดง มียอดนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คนเข้าสอบ 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 26 คนเข้าสอบ 19 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 35 คนเข้าสอบ 17 คน รวมทั้ง 3 ระดับจำนวน 62 คนเข้าสอบ 37 คน คิดเป็น 59.68% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปกรณีที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนยังไม่ปรากฏในภาคเรียนนั้นๆ ให้ใช้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนที่ผ่านมา รวมทั้ง 3 ระดับได้ 34.37% ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านแดง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายและเกินกว่าเป้าหมายจำนวน 4 กิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีอยู่ 5 โครงการ เป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินงาน 42 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีอยู่ 2 โครงการ เป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 76 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีอยู่ 1 โครงการ เป้าหมาย 5 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอยู่ 1 โครงการ เป้าหมาย 1 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ตามค่าเป้าหมายจำนวน 101 คน ผลที่จัดได้ 125 คน ผลการดำเนินงานที่นำความรู้ไปใช้จำนวน 103 คน คิดเป็น 82.4% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านแดง ได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านแดงจำนวน 6 กิจกรรม มีผลการดำเนินงานมากกว่าค่าเป้าหมายอยู่ 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านแดง มีการจัดจำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครู กศน. ตำบลรับผิดชอบ ดังนี้ 1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน. ตำบล 2 กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน 3 กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ 4 เล่นเกมบิงโก วาดภาพระบายสี ตอบปัญหาวันเด็ก เล่านิทานใบ้คำสุภาษิต ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน นายโยธิน อุ่นคำ ครูกศนตำบลบ้านแดง ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดง ในงานจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเด็กเล็กและเยาวชน งานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 และได้สนับสนุนทรัพยากร เช่นขนม เพื่อแจกให้กับเด็กและเยาวชนในงานวันเด็ก ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กศนตำบลบ้านแดง ได้ดำเนินการงานที่ได้รับมอบหมาย และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายจำนวน 13 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องค่าผลสัมฤทธิ์ของคะแนนสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NET ปีการศึกษา 2/2565 ความสำเร็จที่เป็นจุดเด่นของโครงการหรือกิจกรรมนี้ จากการที่ได้คู่มือการสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NET ของสำนักงาน กศนจังหวัดอุบลราชธานี และกศนอำเภอตระการพืชผลจัดติวเข้มก่อนสอบและติดตามผู้เรียนอย่างจริงจังทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตามแผนจนทำให้ผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น จึงทำให้นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของกศนตำบลบ้านแดง มีผลสัมฤทธิ์ของคะแนนสอบ ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นายโยธิน อุ่นคำ ครูกศนตำบลบ้านแดง ได้รับมอบหมายงานและบรรลุผลสำเร็จ 7 งานดังนี้ 1 คำสั่งเวรยามกลางคืน 2 คำสั่งมอบหน้าที่การปฏิบัติงานของบุคลากร งานอาคารสถานที่ ประจำปีงบประมาณ 2566 3 ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นอุทยานการเรียนรู้ เรื่องการดับเพลิงขั้นต้น 4 ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันเรือยาว ชนิด9ฝีพายประเภทเรือทั่วไป ภายนอกเขตเทศบาล และเรือชุมชนภายในเขตเทศบาล ในงานประเพณีออกพรรษาประจำปี 2565 5 ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการกศนจิตอาสาซ่อมสร้างหลังใหม่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม 6 ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะ 7 ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงานเพื่อต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนพระราชทาน ณ โรงเรียนบ้านทม ตำบลบ้านแดง กศน.ตำบลบ้านแดง โดยนายโยธิน อุ่นคำ ครูกศน.ตำบล ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ